สวัสดีครับวันนี้พวกผมฟุกครับช่องฟุกปฏิการผมฟุกครับ ก็จากชื่อคลิปมันก็จะดูแปลกๆผมแปลกตา จากที่ทุกคนเคยดูมานะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีพาทุกคนมาออมหุ้น ซึ่งวันนี้ผมพาทุกคนมารู้จักและทำความเข้าใจกับการออมหุ้นนะโดย คลิปใน playlist นี้จะพาทุกคนมาออมหุ้นและพาทุกคนมาเรียนรู้การลงทุนในแบบของกองทุนในการ ออมหุ้นนะโดยเรื่องราวหลักใน playlist นี้จะเป็น playlist ของการ รีวิวพอร์ต การลงทุน DCA หรือว่า dollar cost average ที่เราจะที่หมายถึงว่าการที่เรา มีเงินจำนวนหนึ่งแล้วเอาเงินจำนวนนั้นน่ะ มาซื้อกองทุนซื้อหุ้นในทุกเดือนทุกเดือนในราคาหรือว่ามูลค่าเท่ากันสมมตินะเรามีเงินเหลือหนึ่งพันทุกเดือนคือเงินเก็บหนึ่งพันทุกเดือนอาจจะแบ่งซื้อกองทุนห้าร้อยมาเล่นหุ้นหรือว่า ซื้อหุ้น DCA ไว้อีกห้าร้อยอันเนี้ย เราทำทุกเดือนทุกเดือนไปพอเราก็จะค่อยๆโตไป แต่การที่เราจะมาเลือกหุ้นหรือว่าเราจะมา เลือกกองทุนอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะหาข้อมูลมามากน้อยเพียงไหน แต่คลิปนี้ก็คลิปนี้เป็นเพียงการ แนะนำเบื้องต้นหรือว่าการ เชิญชวนทุกคนมาเริ่มลงทุนครับ โดย ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนะ หรือว่าจะไปเริ่มเนื้อหาคลิปนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเราเติบโตไปด้วยกันครับ โดยวันนี้เราจะมาในคอนเซ็ปต์ที่ว่าเงินสองบาทซื้อหุ้นได้ยังไงโดยก่อนที่เราจะเริ่มครับผมอยากจะแนะนำแอปสำหรับมือใหม่ซึ่งผมเองก็เป็นมือใหม่อาจจะ เข้ามาก่อน คนที่มาดูคลิปนี้นิดเล็กน้อยครับแต่ก็จะมาแนะนำเพราะบางคนอาจจะยังไม่รู้ไงก็อาจจะบอกไปก็บอกไปเลย แอปแรกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์การลงทุนแล้วอาจจะยังไม่พร้อมที่จะลงทุนแต่อยากลองเล่นนะอยากลองเล่นหุ้นนะ แนะนำนะครับ Streaming Click to Win เป็นแอปที่จะเป็นการจำลองคือให้เราสร้างบัญชีจำลองมาเนี่ยแอปเนี้ยจะให้เราเปิดบัญชีเพื่อจำลองการซื้อขายหุ้นให้มันคล้ายๆกับ ตัวคล้ายกับการซื้อหุ้นจริงโดยมีเงินจำลองในบัญชีทดลองให้เรา ใช้ประมาณห้าน่าจะห้าล้านจำไม่ได้ก็อันนี้ต้องลองไปสมัครเองแล้ว แล้วก็ ลองเล่นดูครับแต่ แต่สบายใจได้ว่าการที่เราสมัครแอปนี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วต่อให้ในแอปเราติดลบแค่ไหน มันก็ไม่มีผลกับเราหรือว่าจะบวกแค่ไหนก็ไม่มีผลกับเราอยู่ดี และอย่างที่สองก็คือ Streaming อันนี้ชื่อคล้ายกันแต่ Streaming Click to Win เป็นแอปทดลองส่วน Streaming จริงๆอ่ะต้องมีบัญชีของโบรกเกอร์ที่สมัครกับโบรกเกอร์ต่างๆแล้วเอามาเล่นได้ครับโดยโบรกเกอร์ก็มีมากมายครับ ทั้งธนาคารทั้งไม่ธนาคาร ครับที่ไม่ธนาคารนี่ก็เป็นแค่บริษัทจัดการหลักทรัพย์หรือว่าบล.อะไรประมาณนี้เฉยๆไม่ใช่ธนาคารที่เราเห็นพวกออมสินกสิกรพวกนี้ไม่ใช่ดูมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะซื้อหุ้นได้ยังไง สำหรับคลิปนี้ด้วยเนื่องจากคอนเซ็ปต์เราเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าซื้อหุ้นในราคาสองบาทด้วยงบแค่สองบาทนะจะซื้อหุ้นได้ยังไง ผมก็เลยจะมาแนะนำ เป็นไม่เที่ยงเลยครับคือ ที่ผมก็เลยจะแนะนำนะครับว่ามันมีโบรกโบรกหนึ่งที่ ซื้อได้เนี่ยซื้อเศษหุ้นได้แต่อาจจะมีโบรกอื่นด้วยแต่เนื่องจากว่าตัวผมเองก็ซื้อเศษหุ้น DCA แบบหนึ่งก็คือซื้อเศษหุ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ผ่านโบรกนี้ ซึ่งโบรกนี้เป็นโบรกธนาคารทุกคนอาจจะพอได้ยินข่าวกับ ธนาคารตรงนี้มา บ้างก็ได้นั่นคือ เอส ซี บี Easy ครับการสมัครนะครับขั้นแรกเขาก็แค่เข้ามาที่หน้าแอปของ เอส ซี บี Easy แล้วเลื่อนลงมาที่ การลงทุนแล้วก็ กดที่ตรงนี้ครับตรง หลักทรัพย์หลักทรัพย์และการลงทุนอื่นๆ กดเข้าไป สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครนะครับมันจะให้เรากรอกข้อมูลต่างๆหรือว่ากดเริ่มลงทุนตรงนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรากดเนี้ยเริ่มลงทุน ถ้าใครยังไม่มี ถ้าใครยังไม่มีเออ บัญชีหลักทรัพย์หรือบัญชีลงทุนก็จะให้เรา กรอกข้อมูลต่างๆพอกรอกข้อมูลเสร็จ รอแล้วถ้าเป็นวันทำการก็ไม่เกินสามสิบนาทีเราจะได้บัญชีหลักทรัพย์หรือบัญชีลงทุนเราเข้ามาในพอร์ตแล้ว อันนี้ไม่ใช่การชี้นำนะว่าทุกคนจะมาสมัครแค่โบรกนี้แต่ถ้าทุกคนโบรกคนอื่นมีงบที่สูงกว่านี้ มันจะเป็นในเรื่องของว่าคุณพร้อมที่เสียวันละห้าสิบบาทในค่าจัดการของ โบรกอื่นๆหรือว่าแพ็กเกจอื่นๆของโบรกนี้หรือเปล่าบัญชีแบบที่ผมใช้เนี่ยเป็นบัญชีที่ซื้อขายโดยค่าธรรมเนียมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้คิดเป็นรายวันนะที่ห้าสิบบาทห้าสิบบาท ซึ่งคนที่มีเงินเดือนแล้วเล่นหุ้นทุกวัน ในราคาหลักแสนนั้นก็พร้อมที่จะจ่ายแล้วว่าถ้าได้กำไรมาคุณก็พร้อมจ่ายเอากำไรมาจ่ายได้แต่เราเป็นตัวเล็กเราก็ แนะนำเป็นตัวนี้แล้วกันว่า ช่วยได้หรือทุกคนอื่นอาจจะมีโบรกอื่นแนะนำก็แนะนำที่ลิงก์ด้านล่างเผื่อคนที่ยังไม่ได้เริ่มเล่นอาจจะไปสมัครได้นะครับต่อมาครับผมจะมาสอนวิธีเติมเงินก่อนนะครับก่อนที่ไปซื้อหุ้นเราต้องมีการเติมเงินครับถามว่าผมสอนเติมเงินก่อนไม่ใช่ไม่จะอยู่ในแอปเดียวก่อนแล้วก็ไปค่อยไปในแอปอีกแอปหนึ่งก็คือ Streaming โอเคครับการเติมเงินก็เหมือนเดิมครับเข้ามาที่หน้าการลงทุนครับกดไปที่หลักทรัพย์และการลงทุนอื่นๆ กดเข้ามาที่บัญชีเติมเงินนะครับแล้วก็เลือกมาตรงนี้ ฝากจะเห็นคำว่าฝากพอเรากดเข้ามาแล้วจะเห็นคำว่าฝากเงินเข้าบัญชีก็ให้เรากดเข้าไปนะครับตึ๊บ ก็ให้เรากรอกเงินกรอกอะไรตามที่เราพร้อมที่จะ ฝากเข้าไปนะครับว่าเรามีเงินเท่าไหร่ที่พร้อมจะ DCA ในเดือนนั้นแล้วก็แค่ฝากเข้าไป ผมผมจะไม่ขอทำให้ดูว่าผมมีเงิน เหลือในบัญชีอยู่แล้วครับตรงนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอย่างนี้ผม สาธิตกันว่าเป็นสองบาทนะตามที่คิดเนี่ยสองบาท แล้วมาดูกันว่าสองบาทเนี่ยเราจะซื้อได้ไหมหุ้น จะมีหุ้นราคาสองบาทที่เราซื้อจริงๆไหม คลิปนี้ผมจะไม่ให้สอนวิธีการถอนนะเพราะว่า โบรกเนี่ยหรือว่าแอปบัญชีของประเภทในของโบรกเนี่ยหรือของ เอส ซี บี เอส เนี่ย ขั้นต่ำถอน สองพัน นะครับถ้าถอนถ้าปิดพอร์ตยกเว้นว่าคนที่ปิดพอร์ตต้องมีเท่าไหร่ก็จะได้เงินคืน แต่ถ้าจะถอน สองพัน ขั้นต่ำนะครับ ก็ต่อมาเราก็จะเริ่มเล่นหุ้นกันแล้วแต่เนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็นเวลาของ กลางคืนตลาดปิดคือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะเปิดช่วง สิบโมง สิบโมงหรือสิบโมงครึ่งแล้วไป เบรกที่เที่ยงครึ่งประมาณนี้ ซึ่งเวลาทำการและวันทำการสามารถดูได้ในเว็บของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ แต่ก็ดังนั้นผมจะมาแนะนำเครื่องมือที่สาม อันนี้เป็นมือใหม่จริงผมว่ามือใหม่ได้อาจจะยังใช้ไม่คล่อง แต่ถ้าบางคนอาจจะอยากอาจจะเป็นสายแบบเก็งกำไรมีเงินเยอะมาเก็งกำไรใช้แท่งเทียนว่าดูเครื่องมือต่างๆที่เกี่ยวกับแท่งเทียนนะครับก็คือเว็บ เอก็คือสิ่งที่เรียกว่า eFin Stock Pickup ซึ่งในเว็บของ เอส บี เอส มีให้ใช้โดยต้องเข้าผ่านตัวของเว็บ เอส บี เอส นะครับก็คือพิมพ์คำว่า เอส บี เอส ใน Google พิมพ์เข้าไปในเว็บพิมพ์รหัสผ่าน user แล้วคลิกตรง eFin ก็จะขึ้นมาให้ใช้ได้เลยนะครับ ต้องโหลดโหลดนิดหน่อยแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยครับส่วนวิธีการใช้อื่นมีใน YouTube ให้ทุกคนดูนะครับของคนอื่น โอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อหุ้นในงบสองบาทของเรากัน
ก็ต่อไปเป็นการสาธิตการซื้อหุ้นนะครับ โดยที่ผมต้องขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ใช่การชี้นำแต่เป็นการสาธิตเพื่อให้ทุกคนสามารถดูว่า เราซื้อขายหุ้นได้ ในราคาในรูปแบบไหนว่าสามารถสั่งส่งสั่งซื้อขายได้ในรูปแบบไหนนะครับ โดยที่ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะมาชวน ทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับว่าเราสามารถซื้อเศษหุ้นได้นะในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าต้องรอมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแล้วค่อยไปซื้อนะครับ แต่เราสามารถซื้อเศษหุ้นได้ด้วยเงินเพียงแค่ไม่กี่บาทก็ซื้อเศษหุ้นเหล่านั้นได้แล้วนะครับ อันดับแรกเราคลิกเข้าไปที่แอป Streaming ครับโดยแอป Streaming เนี่ยเราต้องใช้ ไอ ดี Password ที่เขาส่งมาในเมลที่มาที่แอป Streaming ครับ Streaming Login ไป ล็อกอินคือเลือกโบรกเกอร์เป็น เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ใส่รหัสใส่ user ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆมันจะถามว่าให้เราให้มันจำลายนิ้วมือหรือว่า Face ไอ ดี ของเราหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่รุ่น แต่ เท่าที่ใช้มามันจะทำให้เราอนุมัติการ ปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือนะครับ ครั้งแรกที่เราใช้ หลังจากที่เรากรอกรหัสผ่านไปแล้ว พอเราเข้ามาที่หน้านี้เป็นหน้าของภาพรวมเซ็ต หรือว่าตลาดหลักทรัพย์ครับ โดยถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชันที่ใช้บน iOS หรือว่า iPad iPad นะครับ จะมีรูป โบรกเกอร์ที่เราใช้อยู่อยู่มุมซ้ายมือนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน Android ในมือถือจะไม่โผล่เพราะว่า Android ผมเข้าใจว่า Android ไม่สามารถย่อไม่สามารถเอียงเนาะ ใช้แนวนอนของจอได้ครับ คือไม่สามารถ ใช้ส่วนดัชนีอ้างอิงอื่นๆพวกเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อย เอ็ม เอ ไอ หรือว่าเซ็ต เอ ที พวกนี้ทุกทุกสามารถไปหาข้อมูลได้ในเว็บของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าเว็บอื่นที่เกี่ยวข้องครับ จะมีและนี่คือพอร์ตของผมครับ ภาพรวมผมติดลบอยู่หก หนึ่งจุด ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่หนึ่งหนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ถ้าคิดเงินก็คือ หกสี่จุดหกสองบาทครับภาพรวม โดยที่ก่อนหน้านี้ผมลบไปอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทแต่เนื่องจากว่าสองร้อยกว่าบาทนั้นผมมองว่ายังอยู่เป็นยังถือเป็นกำไรอยู่และ ผมได้ทำการที่จะคัดลอสหุ้นบางตัวที่มันขาดทุนหนักๆออกไปจากพอร์ต เพราะหุ้นเหล่านั้นเป็นหุ้นเก็งกำไรเฉยๆไม่ใช่หุ้น ปันผล แล้วก็มีหุ้นปันผลบางตัวที่ ลงแรงเกินกว่าผมจะ DCA ตามทัน ก็เลยยอมตัดตัดตัดแขนตัดขาตรงนั้น เพื่อไม่ให้ตัวอื่น เน่าตามแต่ยังไงก็ตามผมก็อยู่ในพอร์ตที่ ไม่ขาดทุนเพราะว่าผมอยู่ที่ทุนเป๊ะๆตอนนี้ได้ถ้าจะอยู่เป็นทุน ทุนในระดับที่ผมลงทุนไปพอดีเลย ก่อนอื่นนะครับผมอยากให้ทุกคนสังเกตคำว่า Line Available นะครับ ก็คือตรงนี้ มันจะเป็นตัวที่ เรามือใหม่อาจจะสับสนนิดหน่อยครับคือ ปกติเวลาเราตื่นเช้ามาเวลาเติมเงินเข้ามามันจะมาอยู่ที่ Cash Balance ก็คือบัญชีเติมเงินของเราที่ชื่อว่า Cash Balance บัญชีบัญชีตรงนี้ เราอาจจะใช้ซื้อขายโดย Cash Balance ในเริ่มต้นในแต่ละวัน แต่ตั้งแต่นะครับคำว่าแต่นะครับ เมื่อเราซื้อขายกันไปมา Cash Balance จะเริ่มติดลบติดลบติดลบ หรือว่าจะบวกอะไรแต่ติดลบก็แล้วแต่ แต่เราถ้าแต่ เมื่อมันติดลบแล้วที่ line available ตรงนี้นะครับ ถ้า line available เรามีเงินตัวเลขที่เป็นเงินเนี่ยอย่างเช่นผมตอนนี้ใน line available ก็คือมี เงินที่สามารถซื้อหุ้นได้อยู่ที่หกร้อยสามสิบบาทเนี่ย ก็ซื้อหุ้นได้ในงบแค่นี้ ทุกคนเป็นผ่านหน้าผ่านตาไปแล้วว่าในพอร์ตผมมีหุ้นตัวอะไรบ้าง อาจจะมีข้อสงสัยแต่เดี๋ยวผมจะไปทีละอย่างนะครับ ตัวแรกหุ้นตัวแรกคือหุ้นตัว A Advance หรือว่าทุกคนอาจจะรู้จักในนามของ เอ ไอ เอส นะครับ เป็นหุ้นที่ผม ไม่เลือกเข้าพอร์ตตัวแรก แต่ก็เป็นหุ้นที่ผมมองว่าเป็นหุ้นที่พร้อมจะเติบโตเพราะว่าถ้าเราไปดูงบการเงินหรือว่า ราคาย้อนหลังแล้วว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยของมันผมดูแล้วผมโอเคเดี๋ยวผมจะ ต่อไปครับ เอ็ม ที ซี หรือว่าเมืองไทยแคปิตอลตัวนี้เป็นหุ้นที่ผมมองว่ามีโอกาสเติบโตไปได้สูงและปันผลก็ไม่แย่ และงบการเงิน อะไรต่างๆผมก็รับได้เพราะซื้อมานะครับต่อตัวที่สอง ตัวที่สามปตทสผหรือว่า ptt นะครับ อันนี้เป็นหุ้น บริษัทใหญ่อยู่แล้วไม่คิดว่าล้มยากพอสมควรว่าเป็นบริษัทที่ รัฐ ก็มีเงินลงทุนในนั้น และเป็นบริษัทผลิตน้ำมันต้นทางสำรวจและผลิตน้ำมันต้นทาง เบอร์ต้นของประเทศไทยอยู่แล้วครับ อันนี้ผมคิดว่าลงลงยากแล้วก็ ราคาหุ้นช่วงนี้ น้ำมันที่ผมอัดคลิปเนี่ยถูกกว่าวันที่ผมซื้ออีก เห็นได้ว่ารายเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยผมเนี่ยยังสูงกว่าราคาปัจจุบันของปตทสผเลย ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องค่อยๆ DCA เพื่อ ทำให้มัน average หรือว่า เอ วี จี cost เนี่ยต้นทุน ต้นทุนเฉลี่ยผมต่ำกว่านี้ได้ ตัวต่อมาตัวท้ายในพอร์ตผมเป็นตัวหลักนะครับ นั่นก็คือตัวทิสโก้หรือ หุ้นธนาคารหลักๆที่เป็นเซ็ตที่ดีตัว top ๆเลยที่ปันผลได้สูงมาหลายปีแต่ น่าจะน่าจะยกเว้นปีนี้ครับทิสโก้ผมเป็นหุ้นตัวแรกที่ผมเข้าไปเข้าซื้อเข้ามาในพอร์ตในการเริ่มต้น DCA ผมคือตัวแรกเลย ตอนนั้นผมซื้อในราคาเจ็ดสิบแปดบาทมั้งใน ดัชนีที่รันสามพันสามร้อยถูกกว่า แต่เนื่องจากว่าผม พอดัชนีปรับตัวขึ้นราคาหุ้นปรับตัวขึ้น ผมโลภที่จะต้องการ เปลี่ยนกำไรเป็นทุนเลยทำให้ราคา เฉลี่ยสูงกว่าราคาต้นทุน มันเลยทำให้ราคา เฉลี่ยสูงกว่าราคาตลาดณปัจจุบันและทำให้ผมติดลบ นะครับติดลบเยอะอยู่สามสิบห้าบาท ได้นะครับแต่ เราผมผมจะบอกนี้ว่าเราไม่จำเป็นต้องตื่นต้นตื่นเต้นนะครับทุกคน แต่ผมจะบอกว่าถ้าเรา DCA ถ้าเป็นหุ้นที่เรา DCA เราแค่ DCA ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เขียวเองในสักวันหนึ่งในถ้าเรา DCA ในมูลค่าหรือจำนวนเงินที่ สม่ำเสมอนะครับ
A few moments later.
ก็วันนี้จะมา ซื้อหุ้นครับโดยหุ้นในราคาสองบาทเนี่ยที่ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเป็นหุ้นกลุ่มธนาคารที่เพิ่งมีข่าวเกี่ยวกับการ รายใหญ่ขายหุ้นแต่ ผมก็มองว่างบการเงินเขาไม่ได้แย่แล้วก็ ราคาก็แบบไม่ได้ผันผวนมากนะครับ หุ้นตัวนั้นก็คือ ที เอ็ม บี หรือธนาคารทหารไทยนะครับ โดยก่อนที่จะซื้อหุ้นนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักสองตัวนี้ครับ เอ ที โอ ครับ เอ ที โอ คือ Auto Auto Open ครับคือซื้อในราคาเปิด จะซื้อหรือขายในราคาที่เปิดนั้นตอนนั้นณ ณวันนั้นณเวลานั้นเลยครับ เอ ที ซี หรือน่าจะเรียกว่า Auto Close ก็คือซื้อหรือขายในราคาปิด ปิดตลาดเช้าปิดตลาดภาคบ่าย ต่อไปเราจะซื้อหุ้นนะครับโดยที่อันนี้คือกระดานหลักนะครับกระดานหลักคือต้องซื้อขั้นต่ำ หนึ่งร้อยหุ้น ถึงจะสามารถดูราคาที่กระดานหลักได้ ว่าเราจะซื้อหุ้นในราคาไหนครับแต่ถ้าผมซื้อแค่หุ้นเดียว เราก็ ซื้อเศษหุ้นด้วยการกด จำนวนจำนวนหุ้นผมซื้อหนึ่งหุ้นราคาที่ต้องการจะซื้อแล้วก็ใส่พินปุ๊บ เมื่อเราส่งคำสั่งซื้อเสร็จเราจะมาดูที่หน้านี้ครับหน้าโปรไฟล์ก็ตรงออเดอร์อันนี้เป็นออเดอร์ที่ผมสั่งซื้อสั่งซื้อขายในวันนี้นะแต่ออเดอร์เศษหุ้นเราเราสามารถมาดูว่าราคาเศษหุ้นเราอยู่ที่เท่าไหร่ คือกระดานรองหรือกระดานกระดานเศษหุ้นเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ตรงโอลอส จะมีเมนูโอลอสอยู่ให้ทุกคนลองหาดูนะครับในมือถือ Android นะครับ เป็นโอลอสเราก็ดูราคาตอนนี้มีคนขายในโอลอส ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ซึ่งแพงกว่าราคาในกระดานหลัก แล้วเราก็รอครับพอเราสั่งซื้อมาเสร็จเราก็รอว่าจะมีคนมาใจดีมา ขายในราคาที่เราต้องการหรือเปล่าพอเราแมทปุ๊บมันก็จะอยู่ใน portfolio ของเรานั่นเองครับ
A few moments later.
เป็นไงกันบ้างครับ เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่ามีสองบาทก็ใช้ได้ ก็ซื้อหุ้นได้ แถมผมยังจะมีข้อคิดเล็กๆน้อยๆในการซื้อขายหุ้นให้ทุกคนได้มาดูเองด้วยครับ ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าพอร์ตของผมที่ผมให้ดูก่อนที่ซื้อหุ้นเนี่ยเป็นยังไง พอร์ตของผมติดลบแดงเถือกมาก อาจจะมีตัว เอ็น ดี ซี ที่บวกมานิดหน่อย นั่นก็เป็นผลของการ DCA หรือว่า Dollar Cost Average ของผมนะครับ เพราะว่าผมซื้อ หุ้นหุ้นครั้งแรกในราคาที่แพง แต่ต่อมาผมซื้อหุ้นในราคาที่ถูกลงมากๆถึงว่าผมซื้อห้าร้อยในครั้งแรกเป็นจำนวนสิบหุ้น แต่ครั้งต่อมาผมซื้อสี่ร้อยในราคาจำนวนสิบหุ้นเหมือนกัน ไม่มาถัวกันแล้วก็เฉลี่ยเป็นราคาหุ้นที่เราเห็นในตรง เอ วี จี นะครับว่าค่าเฉลี่ยของราคาหุ้นในมูลค่าของเรา แล้วต้นทุนของหุ้นของเราเองแหละนั่นแหละครับ ดังนั้นข้อแนะนำผมอย่างเดียวเลยก็คือ อย่าตะบะแตกกูรูทุกกูรูจะบอกว่าให้เรามีตะบะมี ความอดทนจึงไว้คือเห็นอย่าเห็นหุ้นเป็นสีเขียวแล้วพอร์ตเป็นสีเขียวแล้วอดใจที่จะขายไม่ได้ ถ้าคุณไม่ใช่สายเก็งกำไรระยะสั้นงั้นพอร์ตไม่งั้นพอร์ตมันจะแดงเหมือนผมแต่ของผมแดงแต่ผมยังไม่ขาดทุนว่าผมเนี่ยก็ค่อยๆ DCA แล้วอาจจะแบ่งเงินไป เล่นสั้นแล้วก็มาเล่นสั้นมาโปะตัวที่ขาดไปนะทำให้ตอนนี้ พอร์ตผมยังไม่แดงว่าหรือว่าขาดทุนนะครับ อาจจะต้อง DCA ไปเรื่อยแล้วมันจะเขียวเอง ในที่สุดนะครับนั้น อย่าตื่นตระหนกเวลาที่ เราซื้อหุ้นในราคาที่แพงแล้ว ถ้าพอตลาดลงมันแดง พอเราแดงหรือราคาที่เราซื้อกับราคาที่เราที่ตลาดเป็นอยู่มันเราแพงกว่านั่นก็คือเราต้องใจเย็นๆหรือไม่ก็ต้องดูจุด cut loss ให้เป็นอาจจะหาข้อมูลในเน็ตก็ได้ ถ้าเรามีหุ้นเยอะๆแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูให้เป็นก็คืองบการเงินคือทุกๆไตรมาสจะมีการประกาศงบการเงินออกมาของแต่ละบริษัทที่เราลงทุน ถ้าเราเห็นว่างบการเงินปีนี้ไปไม่ได้แล้วไม่โอเคแล้วออกแต่บรรดาที่ผมถือนะมันยังถือไม่ได้ไม่นานแล้วก็แต่งบการเงินที่ประกาศออกมายังโอเคอยู่ผมก็ถือต่อ คนเหมือนกันถ้าคุณว่างบการเงินในครั้งต่อไปประกาศออกมาแล้วคุณยังรับได้คุณก็ถือต่อ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการแนะนำนะครับนั้นอย่าลืมว่าอดทนอย่าเห็นหุ้นเขียวแล้วรีบขายเป็นเปลี่ยนกำไรเป็นทุน แล้วก็อย่าตื่นตระหนกในเวลาที่ต้นทุนเราสูงกว่าราคาตลาด เพราะเมื่อไหร่ที่เราตื่นตระหนก กับราคาที่กับตัวเลขหรือว่าสีที่เป็นสีแดงของบอร์ดในแอปเนี้ย เราจะขาดทุนมากๆเลยครับ ดังนั้นตั้งสติ จากตะบะแตกก็บอกแล้วคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำการซื้อหุ้นหรือซื้อกองทุนในราคาหนึ่งบาทด้วยเงินหนึ่งบาทนะครับแต่จะมา พาซื้อกองทุนในราคาหนึ่งบาทให้ดูในคลิปหน้า ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามมีปัญหาและข้อติชมไงก็ ด้านล่างเลยนะเจอกัน